คุณลำพรเป็นไงบ้างครับ คุณลำพรครับ คุณลำพรเป็นไงบ้างครับ
ฉันเวียนหัวจังเลยชา ฉันอยากกินยาหอม
ยาหอมเหรอครับ
ไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่อยากจะ ทดสอบเธอดูว่า ถ้าเผื่อฉันอยากกินอะไรแบบคนแก่ขึ้นมา เธอจะรับฉันได้หรือเปล่า
โธ่ คุณลำพรอย่าพูดเล่นแบบนี้สิครับ พักนี้ ผมเห็นคุณลำพรดูผะอืดผะอมแล้วก็เวียนหัวบ่อยๆให้ผมพาไปหาหมอไหมครับเดี๋ยวผมพาไป
ไม่ต้อง ฉันไม่อยากไปเพื่อให้หมอบอกว่าอาการที่ฉันเป็นอยู่เนี่ย เป็นอาการของคนที่เข้าสู่วัยทองอะสิ
คุณลำพร
ขอบใจมากนะชาที่เป็นห่วงฉัน แต่ตอนนี้ฉันกำลังมีความสุข ฉันสัญญาว่าฉันจะดูแลตัวเองดีๆ ฉันจะไม่ให้อะไรมาขัดขวางความสุขของเราเด็ดขาด
คุณลำพรไปโรงพยาบาลคนเดียวเหรอ แล้วพี่ชาล่ะ
คือคุณลำพรแอบไปค่ะ พอดีแจงรดน้ำต้นไม้อยู่แถวที่จอดรถ เลยแอบได้ยินคุณลำพรโทรนัดกับคุณหมอนะคะ ทำยังไงดีอะคะคุณเคลียร์ตั้งแต่คุณลำพรกลับมาท่าทางคุณลำพรดูไม่ค่อยดีเลย ไม่รู้เป็นอะไร หนูเป็นห่วงค่ะ
คุณหมอว่ายังไงนะคะ
หมอบอกว่าหมอยินดีด้วยค่ะ อาการของคุณไม่ได้เกี่ยวกับความเครียดแล้วก็โรคกระเพาะเลยนะคะ เป็นเพราะว่าคุณตั้งครรภ์ได้6 สัปดาห์แล้ว
เป็นไปไม่ได้อะ คุณหมอบอกเองว่าฉันอายุเยอะแล้ว แล้วตอนที่ฉันมาปรึกษาคุณหมอตอนนี้ฉันอยากมีลูกคุณหมอก็บอกว่ามดลูกฉันมีปัญหาแล้วจู่ๆตอนนี้โผล่มาได้ยังไงอะ คุณหมอต้องตรวจทีแน่ๆเลยอะมันต้องมีอะไรผิดพลาดอะ
คุณลำพรคะ ใจเย็นๆก่อนนะคะ ฉันรู้ค่ะว่ามันเป็นไปได้ยากมาก แต่ถ้าคุณยังมีประจำเดือนปกติอยู่ต่อให้คุณอายุมากก็มีโอกาสมีลูกได้นะคะ
แต่คุณหมอบอกเองว่าฉันมีลูกยากอะ
แต่ตอนนี้ก็มีแล้วนี่คะ คุณลำพรไม่ต้องเครียดนะคะ คุณลำพรกับสามีเคยบอกว่าอยากจะมีลูก แล้วตอนนี้น้องก็มาแล้วนี่คะ ถ้าคุณพ่อรู้คงจะดีใจมากนะคะ
ฉันคนนี้ก็คน ไม่ได้เป็นแค่ตัวอะไร คิดจะจริงก็ไป อยากได้คืนก็มา ฉันคนนี้ก็คน อย่ามาหวังอะไรดีกว่า ใจฉันมันชา รักมันหมดไปนานแล้ว เห็นฉันเป็นตัวอะไรจึงได้มา